สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูปุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ ในบทเรียนออนไลน์จากกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้ครูปุ้ยจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง การลบจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักไม่มีการกระจายค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามารู้จักความหมายการลบกันก่อนนะคะเด็กๆ การลบคือการนำจำนวนหนึ่งออกจากอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ผลลบที่ได้มีค่าลดลงนะคะ ตัวอย่างนะคะ มีแอปเปิ้ล8ผล เอาออกไป2ผล เหลือแอปเปิ้ลกี่ผล จะเห็นว่าเหลือแอปเปิ้ล6ผลค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ8ลบ2เท่ากับ6ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ มีทุเรียน15ผล เอาออกไป3ผล เหลือทุเรียนกี่ผล จะเห็นว่าเหลือทุเรียน12ผลค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ15ลบ3เท่ากับ12ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ มีส้ม12ผล เอาออกไป4ผล เหลือส้มกี่ผล จะเห็นว่าเหลือส้ม8ผลค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ12ลบ4เท่ากับ8ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ มีมะม่วง10ผล เอาออกไป2ผล เหลือมะม่วงกี่ผล จะเห็นว่าเหลือมะม่วง8ผลค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ10ลบ2เท่ากับ8ค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าใจความหมายของการลบแล้ว เราไปหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายกันนะคะ โดยเด็กๆต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน นำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน เริ่มลบหลักหน่วยและหลักสิบตามลำดับนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจหลักการทำแล้ว เราไปดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ ครูจะพาเด็กๆมาหาผลลบจำนวน 2 หลักกับจำนวน 1 หลักกันก่อนนะคะ 79 ลบ 8 เท่ากับเท่าไร วิธีทำเด็กๆต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ ตัวตั้งคือ 79 ใส่ 9 ให้ตรงหลักหน่วย ใส่ 7 ให้ตรงหลักสิบค่ะ ตัวลบคือ 8 ใส่ 8 ให้ตรงหลักหน่วยค่ะ เมื่อตั้งหลักตรงกันแล้ว ขั้นที่ 1 ลบในหลักหน่วยก่อนค่ะ คือ 9 ลบ 8 จะเท่ากับ 1 ค่ะ ใส่ 1 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 ลบในหลักสิบ จะเห็นว่าในหลักสิบมี 7 เป็นตัวตั้งไม่มีตัวลบค่ะ เราจึงใส่ 7 ในหลักสิบได้เลยค่ะ 71 คือผลลบ ดังนั้น 79 ลบ 8 เท่ากับ 71 ค่ะ เมื่อเด็กๆได้ผลลบแล้ว อย่าลืมสรุปคำตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ การหาผลลบให้เด็กๆนำจำนวนที่มีค่ามาก หรือจำนวนที่มีหลักมากกว่า เป็นตัวตั้งเสมอนะคะ เพราะการลบไม่มีสมบัติการสลับที่ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 เป็นการลบจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักไม่มีการกระจายนะคะ 87 ลบ 43 เท่ากับเท่าไร วิธีทำ เด็กๆต้องตั้งหลักให้ตรงกันค่ะ ตัวตั้งคือ 87 ใส่ 7 ให้ตรงหลักหน่วย ใส่ 8 ให้ตรงหลักสิบค่ะ ตัวลบคือ 43 ใส่ 3 ให้ตรงหลักหน่วย ใส่ 4 ให้ตรงหลักสิบค่ะ เมื่อตั้งหลักตรงกันแล้ว ขั้นที่ 1 ลบในหลักหน่วยก่อนค่ะ คือ 7 ลบ 3 จะเท่ากับ 4 ใส่ 4 ในหลักหน่วยค่ะ ขั้นที่ 2 ลบในหลักสิบคือ 8 ลบ 4 จะเท่ากับ 4 ค่ะ ใส่ 4 ในหลักสิบ 44 คือผลลบค่ะ ดังนั้น 87 ลบ 43 เท่ากับ 44 ค่ะ เมื่อเด็กๆได้ผลลบแล้ว อย่าลืมสรุปคำตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่ 3 กันเลยค่ะ 95 ลบ 80 เท่ากับเท่าไร วิธีทำเด็กๆต้องตั้งหลักให้ตรงกันเหมือนเดิมค่ะ ตัวตั้งคือ 95 ใส่ 5 ในหลักหน่วย ใส่ 9 ในหลัก 10 ค่ะ ตัวลบคือ 80 ใส่ 0 ในหลักหน่วย ใส่ 8 ในหลัก 10 ค่ะ เมื่อตั้งหลักตรงกันแล้ว ขั้นที่ 1 ลบในหลักหน่วยก่อนค่ะ คือ 5 ลบ 0 จะเท่ากับ 5 ค่ะ ใส่ 5 ในหลักหน่วย ขั้นที่ 2 ลบในหลัก 10 ค่ะ คือ 9 ลบ 8 จะเท่ากับ 1 ใส่ 1 ในหลัก 10 ค่ะ 15 คือผลลบค่ะ ดังนั้น 95 ลบ 80 เท่ากับ 15 ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมสรุปคำตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่ 4 กันเลยค่ะ
67 ลบด้วย 43 เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ เด็กๆต้องตั้งหลักให้ตรงกันค่ะ ตัวตั้งคือ 67 ใส่ 7 ในหลักหน่วย ใส่ 6 ในหลัก 10 ค่ะ ลบด้วยตัวลบคือ 43 ใส่ 3 ในหลักหน่วย ใส่ 4 ในหลัก 10 ค่ะ เมื่อเด็กๆตั้งหลักตรงกันแล้วนะคะ ขั้นที่ 1 ลบในหลักหน่วยก่อนค่ะ คือ 7 ลบด้วย 3 จะเท่ากับ 4 ค่ะ ใส่ 4 ในหลักหน่วยค่ะ
ขั้นที่ 2 ลบในหลัก 10 ค่ะ คือ 6 ลบ 4 จะเท่ากับ 2 ค่ะ ใส่ 2 ในหลัก 10 24 คือผลลบค่ะ ดังนั้น 67 ลบ 43 เท่ากับ 24 ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมสรุปคำตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่ 5 กันค่ะ 70 ลบด้วย 30 เท่ากับเท่าไร วิธีทำเด็กๆต้องตั้งหลักให้ตรงกันเหมือนเดิมค่ะ ตัวตั้งคือ 70 ลบด้วยตัวลบ คือ 30 เมื่อเด็กๆตั้งหลักตรงกันแล้ว ขั้นที่ 1 ลบในหลักหน่วยก่อนค่ะ คือ 0 ลบด้วย 0 จะเท่ากับ 0 ค่ะ
ใส่ 0 ในหลักหน่วยค่ะ
ขั้นที่ 2 ลบในหลัก 10 คือ 7 ลบด้วย 3 จะเท่ากับ 4 ใส่ 4 ในหลัก 10 ค่ะ 40 คือผลลบนั่นเองค่ะ ดังนั้น 70 ลบด้วย 30 เท่ากับ 40 ค่ะ เมื่อเด็กๆได้ผลลบแล้ว อย่าลืมสรุปคำตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ เด็กๆมาลองหาคำตอบกันนะคะ 79 ลบ 6 เท่ากับเท่าไร วิธีทำเด็กๆต้องตั้งหลักให้ตรงกันค่ะ ตัวตั้งคืออะไรคะเด็กๆ 79 ถูกต้องค่ะ ใส่ 9 ให้ตรงหลักหน่วย ใส่ 7 ให้ตรงหลัก 10 ค่ะ ตัวลบคืออะไรคะ 6 ถูกต้องค่ะ ใส่ 6 ให้ตรงหลักหน่วยด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆตั้งหลักตรงกันแล้ว ขั้นต่อไปเราทำยังไงคะ ลบในหลักหน่วยก่อนถูกต้องค่ะ คือ 9 ลบ 6 จะได้เท่าไหร่คะเด็กๆ จะได้ 3 ถูกต้องค่ะ ใส่ 3 ให้ตรงหลักหน่วย ขั้นต่อไปเราทำยังไงต่อคะ ลบในหลัก 10 ถูกต้องค่ะ
จะเห็นว่าในหลัก 10 มี 7 เป็นตัวตั้งไม่มีตัวลบค่ะ
เราทำยังไงได้เลยคะ ใส่ 7 ในหลัก 10 ได้เลย เก่งมากค่ะ 73 คืออะไรคะเด็กๆ ผลลบถูกต้องค่ะ ดังนั้น 79 ลบ 6 เท่ากับ 73 ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมสรุปคำตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ เราไปช่วยกันหาคำตอบข้อต่อไปเลยนะคะ 98 ลบ 71 เท่ากับเท่าไร วิธีทำ เราต้องตั้งหลักให้ตรงกันเหมือนเดิมค่ะ ตัวตั้งคืออะไรคะ 98 ถูกต้องค่ะ อย่าลืมใส่ 8 ในหลักหน่วย ใส่ 9 ในหลัก 10 นะคะ ตัวลบคืออะไรคะ 71 ถูกต้องค่ะ ต้องใส่ 1 ในหลักหน่วย ใส่ 7 ในหลัก 10 เมื่อเราตั้งหลักตรงกันแล้ว เราทำยังไงต่อคะ ลบในหลักหน่วยก่อนถูกต้องค่ะ คือ8ลบ1จะเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เท่ากับ7ถูกต้องค่ะ ใส่7ในหลักหน่วย ต่อไปเราทำยังไงต่อคะ ลบในหลัก10ถูกต้องค่ะ คือ9ลบ7จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ได้เท่ากับ2เก่งมากค่ะ ใส่2ในหลัก10 27คืออะไรคะ ผลลบถูกต้องค่ะ ดังนั้น 98ลบ71เท่ากับ27ค่ะ เมื่อได้ผลลบแล้ว เด็กๆอย่าลืมสรุปคำตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
ข้อต่อไปเลยนะคะ 50 ลบด้วย 20 เท่ากับเท่าไร วิธีทำเด็กๆอย่าลืมตั้งหลักให้ตรงกันเหมือนเดิมนะคะ ตัวตั้งคืออะไรคะเด็กๆ 50 ถูกต้องค่ะ ลบด้วย ตัวลบคืออะไรคะเด็กๆ 20 ถูกต้องค่ะ เมื่อเด็กๆตั้งหลักตรงกันแล้ว ขั้นต่อไปเราทำอย่างไรคะ ลบในหลักหน่วยก่อนถูกต้องค่ะ คือ 0 ลบด้วย 0 จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 0 ถูกต้องค่ะ อย่าลืมใส่ 0 ในหลักหน่วยนะคะ ขั้นต่อไปเราทำอย่างไรคะ ลบในหลัก 10 ถูกต้องค่ะ คือ 5 ลบด้วย 2 จะเท่ากับเท่าไหร่คะ จะเท่ากับ 3 ถูกต้องค่ะ ใส่ 3 ในหลัก 10 นะคะ 30 คืออะไรคะเด็กๆ ผลลบถูกต้องแล้วค่ะ ดังนั้น 50 ลบด้วย 20 เท่ากับ 30 ค่ะ เมื่อเด็กๆได้ผลลบแล้ว อย่าลืมสรุปคำตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เรามาสรุปการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายกันค่ะ เราต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน นำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกัน เริ่มลบหลักหน่วยและหลักสิบตามลำดับค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ เพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่ครูปุ้ยแนบมาให้ได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนที่เข้าใจแล้ว นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมตามลิงก์ที่ครูปุ้ยแนบมาให้ได้เลยนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมไปฝึกทำกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูปุ้ยได้ใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ